ในหัวข้อต่อจากนี้ เนื้อหาจะครอบคลุมการวางแผนในส่วนที่ สาม คือแผนด้านกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning ซึ่งเป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับการหาความต้องการของทรัพยากรแต่ละประเภท เช่น คน เครื่องจักร สถานที่ เงินทุน และเทียบกับความสามารถของทรัพยากรนั้นๆ ที่แต่ละองค์กรมี โดยการวางแผนด้านกำลังการผลิต มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบว่า แผนด้านการผลิตที่กำหนดขึ้น มีความเป็นไปได้ในด้านกำลังการผลิตหรือไม่นั่นเองครับ ในหัวข้อต่อจากนี้ เนื้อหาจะครอบคลุมการวางแผนในส่วนที่ สาม คือแผนด้านกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning ซึ่งเป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับการหาความต้องการของทรัพยากรแต่ละประเภท เช่น คน เครื่องจักร สถานที่ เงินทุน และเทียบกับความสามารถของทรัพยากรนั้นๆ ที่แต่ละองค์กรมี โดยการวางแผนด้านกำลังการผลิต มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบว่า แผนด้านการผลิตที่กำหนดขึ้น มีความเป็นไปได้ในด้านกำลังการผลิตหรือไม่นั่นเองครับ การวางแผนกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning มีหลายระดับเช่นเดียวกับการวางแผนด้านผลผลิต ดังนี้ ในระดับแรก จะเป็นการวางแผนด้านกำลังการผลิต ที่เน้นการหาความต้องการทรัพยากรประเภทต่างๆ โดยจะทำให้ขั้นตอนการวางแผนการผลิตและการขาย หรือ Sales and Operation Planning เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการผลิตรวม Aggregate Plan ซึ่งด้านแผนกำลังการผลิตในระดับนี้เรียกว่า การวางแผนทรัพยากรการผลิต หรือ Resource Requirement Planning ซึ่งจะเป็นการหาความต้องการทรัพยากรการผลิตหลัก เช่น คน สถานที่ เงินทุน และเครื่องจักร เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการผลิต หรือ Production Plan โดยจะพิจารณาความต้องการในภาพรวม ว่าทรัพยากรการผลิตที่มีอยู่ เพียงพอที่จะทำการผลิตตามแผนการผลิตหรือไม่ ในระดับต่อมา จะเป็นการวางแผนด้านกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning ซึ่งเป็นการหาความต้องการกำลังการผลิตของทรัพยากรที่ละเอียดมากขึ้น เช่น จำนวนชั่วโมง แรงงานในแต่ละสถานีงาน หรือจำนวนเครื่องจักรในแต่ละสถานีงาน เป็นต้น เพื่อให้สอดคล้องตามแผนการผลิตหลัก และแผนความต้องการวัสดุ โดยการวางแผนกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning แบ่งย่อยออกเป็น สอง ระดับได้แก่ หนึ่ง การวางแผนกำลังแบบหยาบ หรือ Rough Cut Capacity Planning หรือเรียกย่อๆว่า อาร์ ซี ซี พี ใช้สำหรับเปรียบเทียบกำลังการผลิตที่ต้องการจากแผนการผลิตหลักกับทรัพยากรหลักๆทุกประเภท โดยดูตามช่วงเวลาที่มีความต้องการเกิดขึ้น และ สอง การวางแผนความต้องการกำลังการผลิต หรือ Capacity Requirements Planning หรือเรียกย่อๆว่า ซี อาร์ พี ใช้สำหรับเปรียบเทียบกำลังการผลิตที่ต้องการ กับแผนความต้องการวัสดุกับทรัพยากรโดยละเอียด ก่อนที่จะกล่าวถึงประเด็นในการวางแผนการผลิต จะขอทดสอบคำจำกัดความที่เกี่ยวข้องกับการผลิตกันก่อนนะครับ ให้ผู้เรียนพิมพ์ความหมายใต้ศัพท์แต่ละคำและคลิกปุ่มส่งคำตอบครับ คำจำกัดความเกี่ยวกับกำลังการผลิตประกอบด้วย หนึ่ง Capacity Planning สอง Capacity Control สาม Load และ สี่ Capacity Available คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง Capacity Planning หมายถึงการวางแผนกำหนดทรัพยากรและกำลังการผลิตที่ต้องการสำหรับตอบสนองด้านผลผลิต สอง Capacity Control หมายถึงการติดตามและควบคุมการดำเนินงานเพื่อตรวจสอบว่ามีการใช้กำลังการผลิตเป็นไปตามแผนหรือไม่โดยหากมีการดำเนินงานที่ไม่เป็นไปตามแผนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการดำเนินงานบางอย่างเพื่อให้สามารถดำเนินงานได้ตามแผนที่วางไว้ สาม Load หมายถึงภาระงานหรือปริมาณงานที่จะต้องทำที่หน่วยผลิตใดโดยภาระงานดังกล่าวจะแปลงไปเป็นปริมาณกำลังการผลิตที่ต้องการ และ สี่ Capacity Available หมายถึงกำลังการผลิตที่มีอยู่และสามารถใช้ได้ เมื่อทราบถึงคำจำกัดความเกี่ยวกับกำลังการผลิตกันไปแล้ว ต่อมาเรามาศึกษาประเด็นในการวางแผนกำลังการผลิตกันนะครับ ประเด็นในการวางแผนกำลังการผลิตมีดังนี้ กำลังการผลิตที่มีอยู่และสามารถใช้ได้ เทียบกับกำลังการผลิตที่ต้องการ ในแต่ละช่วงเวลามีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแผนกำลังการผลิต หรือปรับเปลี่ยนแผนด้านผลผลิตหรือไม่ มีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกำลังการผลิต โดยการเพิ่มหรือลดกะการทำงาน จัดให้มีการทำงานล่วงเวลา หรือมีการเพิ่มหรือลดคนงานหรือไม่ มีความจำเป็นต้องทำการว่าจ้างการผลิต เนื่องมาจากกำลังการผลิตไม่เพียงพอหรือไม่ และมีกำลังการผลิตเหลือเพียงพอที่จะลดเวลานำในการผลิตผลิตภัณฑ์บางตัวหรือไม่ ในการวางแผนด้านกำลังการผลิต ผู้เรียนต้องทราบถึงความหมายของคำว่า อัตราการใช้ประโยชน์ และประสิทธิภาพ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า อัตราการใช้ประโยชน์ และประสิทธิภาพ มีความหมายว่าอย่างไร ลองพิมพ์ความหมายกันดูนะครับ อัตราการใช้ประโยชน์ หรือ Utilization หมายถึงเปอร์เซ็นต์เวลาที่เครื่องจักรหรือคนงานสามารถทำงานได้จริง เทียบกับเวลาที่มีให้การทำงาน โดยอัตราการใช้ประโยชน์สามารถหาได้จากเวลาที่ใช้ในการทำงานจริง หารเวลาที่มีให้ทำงาน ส่วนประสิทธิภาพ หรือ Efficiency หมายถึงเครื่องจักรหรือคนงานทำงานได้ดีเพียงไร เมื่อเทียบกับมาตรฐานประสิทธิภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเครื่องจักรหรือคนงานทำงานได้เท่ากับมาตรฐานประสิทธิภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเครื่องจักรหรือคนงานทำงานได้ดีกว่ามาตรฐานประสิทธิภาพที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงเครื่องจักรหรือคนงานทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน โดยประสิทธิภาพหาได้จากจำนวนผลผลิตที่ได้จริง หรือจำนวนผลผลิตที่ควรจะได้ตามมาตรฐาน หรือเวลาที่ใช้ในการทำงานตามมาตรฐาน หารเวลาที่ใช้ไปจริง ตัวอย่างเช่น ที่ระดับมาตรฐานของการทำงาน คนงานสามารถประกอบพัดลมได้ชั่วโมงละ ยี่สิบ ตัว ถ้าคนงานมีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง คนงานสามารถประกอบพัดลมได้มากกว่า ยี่สิบ ตัวต่อชั่วโมง ซึ่งในที่นี้ คนงานจะประกอบพัดลมได้ ยี่สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ตัวต่อชั่วโมง ในขณะเดียวกัน ถ้าคนงานมีประสิทธิภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง คนงานสามารถประกอบพัดลมได้น้อยกว่า ยี่สิบ ตัวต่อชั่วโมง ซึ่งในที่นี้ คนงานจะประกอบพัดลมได้กี่ตัวต่อชั่วโมงครับ ถ้าคนงานมีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงคนงานสามารถประกอบพัดลมได้น้อยกว่า ยี่สิบ ตัวต่อชั่วโมง ซึ่งในที่นี้คนงานจะประกอบพัดลมได้ ยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดแปดห้า เท่ากับ สิบเจ็ด ตัวต่อชั่วโมงครับ ต่อมาเรามาศึกษาตัวอย่างการคำนวณอัตราการใช้ประโยชน์และประสิทธิภาพกันครับ ถ้าคนงานเข้างานเวลา เก้าโมงเช้าและเลิกงาน ห้าโมงเย็น เวลาทำงานเท่ากับ แปด ชั่วโมง แต่คนงานต้องพักเที่ยง หนึ่ง ชั่วโมง และมีเวลาพักครึ่งเช้าและครึ่งบ่าย ช่วงละ สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นเวลาทำงานจริงของคนงานเท่ากับ หกจุดห้า ชั่วโมงต่อวัน ในกรณีนี้ เปอร์เซ็นต์เวลาที่คนงานทำงานได้จริง เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ต่อวันครับ เวลาทำงานจริงของคนงานเท่ากับ หกจุดห้า ชั่วโมงต่อวัน ให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เวลาที่คนงานทำงานได้จริงเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับ สำหรับประเภทของกำลังการผลิต ประกอบด้วย Theoretical Capacity คือกำลังการผลิตเชิงทฤษฎี โดยคำนวณจากเวลาทั้งหมดที่มีในหน่วยผลิตแต่ละหน่วยทำงาน Rated Capacity คือกำลังการผลิตที่แท้จริง โดยมีการพิจารณาถึงอัตราการใช้ประโยชน์ และประสิทธิภาพของหน่วยผลิต เนื่องจากในการปฏิบัติงานจริง Utilization อาจเกิดขึ้นได้ไม่เต็มที่ด้วยเหตุผลต่างๆ นอกจากนี้ ในบางกรณี อัตราการผลิตจริง อาจเกิดขึ้นน้อยกว่าอัตราการผลิตมาตรฐาน ทำให้ Efficiency ต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้กำลังการผลิตที่แท้จริง ต่ำกว่ากำลังการผลิตเชิงทฤษฎี และ Demonstrated Capacity คือกำลังการผลิตที่เกิดขึ้น โดยจะไปวัดภายหลังจากการทำงานจริงได้เกิดขึ้นแล้ว เพื่อดูว่ากำลังการผลิตที่เกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่ เมื่อทราบถึงประเภทของกำลังการผลิตกันไปแล้ว ต่อมาเรามาศึกษาตัวอย่างการคำนวณ อัตราการผลิตที่แท้จริงกันครับ หน่วยผลิตหนึ่งประกอบด้วยเครื่องจักรสามเครื่อง ทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ โดยอัตราการใช้ประโยชน์และประสิทธิภาพในอดีตคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ให้ผู้เรียนลองหาอัตราการผลิตที่แท้จริงครับ อัตราการผลิตที่แท้จริงจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ ในการวางแผนกำลังการผลิต ประเด็นหนึ่งที่ควรทราบคือ การคำนวณหากำลังการผลิตที่ต้องการ เพื่อที่จะได้ทราบว่าแผนการผลิตที่มีจะต้องใช้ทรัพยากร เช่น เครื่องจักรและกำลังคนมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งในกรณีนี้มักใช้กับการวางแผนกำลังการผลิตระยะยาว เพื่อตัดสินใจในการจัดหาทรัพยากรมาเพิ่มครับ ตัวอย่างการหากำลังการผลิตที่ต้องการ เช่น แผนกการผลิตแผนกหนึ่งทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน สองร้อยห้าสิบ วันต่อปี โดยเครื่องจักรชนิดหนึ่งจะต้องใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์ สาม ประเภท ดังแสดงในตาราง ให้ผู้เรียนลองคำนวณหาว่า ในการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าดังกล่าวนี้ ทางแผนกผลิตดังกล่าว จะต้องมีเครื่องจักรชนิดดังกล่าวจำนวนกี่เครื่อง โดยกำหนดให้อัตราการใช้ประโยชน์ และประสิทธิภาพในอดีตคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เพื่อคำนวณหากำลังการผลิตที่ต้องการ จะเริ่มจากการหากำลังการผลิตที่ต้องใช้ต่อปี การผลิตสินค้า สาม ชนิด ในรูปแบบของเวลามาตรฐาน เช่น สินค้าที่ หนึ่ง มีกำลังการผลิตที่ต้องการต่อปี หาได้จากการเอาประมาณการผลิตรายปี คูณกับเวลามาตรฐานในการผลิตต่อชิ้น แล้วนำมาบวกกับเวลาปรับตั้งเครื่องจักร จะได้เวลาเครื่องจักรที่ต้องการในการผลิตสินค้าเท่ากับกี่ชั่วโมง ผู้เรียนลองคำนวณดูนะครับ สินค้าที่ หนึ่ง ใช้เวลาเครื่องจักรที่ต้องการในการผลิตสินค้า เท่ากับ สองพันสามสิบ ชั่วโมงครับ ดังแสดงในตาราง สำหรับสินค้าที่ สอง และ สาม ก็มีวิธีการคำนวณเหมือนกับสินค้าที่ หนึ่ง ครับ ซึ่งเราจะได้เวลาเครื่องจักรที่เราต้องการในการผลิตสินค้าทั้ง สาม ชนิด รวมกันเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง ขั้นต่อมาเราจะหากำลังการผลิตที่แท้จริง ซึ่งหาได้จากการนำเวลาที่มีการทำงานทั้งหมดใน หนึ่ง ปี ซึ่งเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ คูณ แปด คูณกับอัตราการใช้ประโยชน์และประสิทธิภาพในอดีต ซึ่งจะได้กำลังการผลิตที่แท้จริงเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง และขั้นสุดท้าย เราจะหาจำนวนเครื่องจักรที่ต้องการได้จากนำเวลาเครื่องจักรที่ต้องการในการผลิต หารด้วยกำลังการผลิตที่แท้จริง เท่ากับ สี่จุดสี่ห้า ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะปัดขึ้นเสมอ คือ ห้า เครื่องนั่นเองครับ ต่อมาเรามาศึกษาระดับและเทคนิคของการวางแผนกำลังการผลิตกันครับ การวางแผนกำลังการผลิตมีหลายระดับ ในแต่ละระดับมีเทคนิคที่ใช้ในการวางแผนดังนี้ ระดับที่ หนึ่ง การวางแผนทรัพยากรการผลิต หรือ Resource Requirement Planning และระดับที่ สอง การวางแผนกำลังการผลิต หรือ Capacity Planning คลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติม สำหรับข้อมูลหลักที่ต้องใช้ในการวางแผนกำลังการผลิตขั้นต้น ด้วยเทคนิค Capacity Bills คือเบื้องต้นจะต้องทำการสร้าง Capacity Bills จากข้อมูลตารางการผลิตหลัก หรือ เอ็ม พี เอส รายการวัสดุ หรือ Bill of Material และข้อมูลเส้นทางการไหลของแต่ละผลิตภัณฑ์ หรือ Routing of Data ที่ระบุชั่วโมงแรงงาน หรือชั่วโมงเครื่องจักรที่ใช้ในแต่ละหน่วยผลิตสำหรับแต่ละกระบวนการ เราสามารถนำมาสร้าง Bill of Capacity โดยการคำนวณว่ามีการใช้หน่วยผลิตแต่ละหน่วยไปกี่ชั่วโมง ในการผลิตผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด รวมถึงชิ้นส่วนในการผลิตผลิตภัณฑ์นั้น เพื่อนำมาสร้าง Bill of Capacity และคำนวณความต้องการในการใช้กำลังการผลิต ในแต่ละหน่วยผลิตในแต่ละช่วงเวลา ตามแผนการผลิตหลักที่ได้วางไว้